สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิป ดักกุ้งนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดักกุ้งนะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ต้อง ทำเหยื่อกุ้งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองทำเหยื่อกุ้งนะครับเอาเฉพาะ รำนะครับเอาเฉพาะรำแล้วก็ เอาเฉพาะรำนะครับแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ลองดูนะครับแล้วก็จะ ห่อใส่ผ้านี้นะครับ ห่อใส่ผ้านี้ โอเคเดี๋ยวมาลองกันนะครับ อุปกรณ์อ่า ก็เตรียมมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าแล้วก็รำนะครับนี่เป็นรำ รำไปขอ เพื่อนบ้านมาครับเมื่อเช้า นี่ครับก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย รำนี่ไม่ใช่รำละเอียดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับ ไปขอมานะครับไม่ได้ไปซื้อ นะครับก็ คนๆไปนะครับ รำเป็นรำไม่ใช่รำแก่นะไอ้รำอ่อนนะครับเป็นรำแก่ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นะครับอันนี้ผมจะลอง ลองเอาใส่อันนี้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าอันนึงนะครับ นี่ครับ ใส่ไว้หนึ่งคืนนะครับ ใส่ไว้หนึ่งคืน ครับ โอเคครับ ได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับเดี๋ยวเอาใส่ไว้เลย แล้วก็ นี่ครับ อันนี้กับดักนี่จะทำเองก็ได้นะครับ แต่นี่ผมขี้เกียจทำผมเลยไปซื้อเอา <laughs> ง่ายๆนะครับ นี่ผมจะทำเป็นรูไว้นะครับ นะครับใส่ไปหมดเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกอันนะครับ ครับ ก็เดี๋ยว มารอดูกันนะครับว่า อันไหนจะนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า กุ้ง จะได้กุ้งเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ทำสองแบบนะครับ นี่ผมจะทำเป็นไอ้นี่ไว้นะครับ นี่ โอเคเสร็จนะครับเดี๋ยวเอา อ่า ที่ดักกุ้งไปลงนะครับ มัดก่อน ครับ หนึ่งอันนะครับ ครับ อันที่สอง ดักไว้หนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวหาไม้นะครับหาหาไม้สักอัน ไปเลยครับ เดี๋ยวเอาลงไปใส่ไว้ตรงนี้นะครับอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้ นะครับเดี๋ยวทำหลักไว้นะครับ ทำหลักไว้ แบบนี้ ว้าว เสียบไม่ลงหัวทิ่มเลยนะ อ่า ครับ จะทำหลักไว้นะครับ ก็ ตัวนี้ครับ เอาลงไปครับ ว้าบ นี่นะครับ เอาไว้ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาลงไปอีกก็ได้ นี่ นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวไปจัดการอีกอันหนึ่งก่อน นี่ครับเดี๋ยวเอาลงไว้ตรงนี้อันหนึงนะครับ นี่ครับ ว้าบ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ตอนเช้านี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จันก็ไม่ลั่นสักทีนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ ผม ใส่ ที่ดักกุ้งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ ได้กุ้งหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันนะครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะได้กุ้งหรือเปล่านะครับ วันนี้ ดักกุ้งครั้งนี้นะครับ ลุ้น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 นะครับผม นี่ครับ ดูกัน ว้าว ได้กี่ตัว ทำไมมันไม่ได้อะ ไม่ได้นะครับอันนี้ เดี๋ยว ต้องไปทำสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปทำสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาลำใหม่นะครับ มา มามาใส่นะครับ นี่มันไม่ใช่ลำอ่อนนะครับ เป็นลำแก่ ลำที่ไม่ ละเอียดนะครับ ความจริงต้องเอาลำอ่อนนะครับ มาดูกัน นี่อีกอันหนึ่งนะครับ ดูอันนี้กันครับ ทำไมไม่ได้เนาะ ไม่ได้นะครับ สรุปว่าไม่ได้นะครับ ก็ได้ปลาไอ อันละตัวนะครับ อันนู้นก็ได้ปลาตัวหนึ่งอันนี้ก็ได้ปลาตัวหนึ่งนะครับ สรุปว่า สูตรนี้ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวลองสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวไปหารำที่ว่า ละเอียดกว่านี้นะครับ ไม่งั้นผมก็น่าจะเอาพวก หาวิธีนะครับ หาวิธี ทำให้กุ้งเข้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ดักกุ้งไม่สำเร็จนะครับ ได้ปลาน้อยสองตัวนะครับ เฮ้ย นี่ครับได้ปลาน้อยสองตัว นะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง ปล่อยไป ได้ปลาแบบเดียวกันเลยครับ นี่ครับ ได้ปลาแบบเดียวกันเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ ดักกุ้งไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนใช้รำอ่อนแล้วนะครับ ผมต้องใช้รำอ่อนแล้ว เพราะว่าลำนี่ไม่กุ้งไม่กินแน่นอน เพราะว่าเป็นลำแก่นะครับ ไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็จะใช้ อาหารปลาใส่ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอดูคลิปต่อต่อต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม